สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนีวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาแล้วนะคะ เรามาอัปเดตแผนกันนะคะสำหรับทั้งตัว ดี อี สี่สิบ แล้วก็ ยู เอส ร้อยเนาะ
การเทรดของคุณในหนึ่งเดือนนี้จะต้องเปลี่ยนไป One Month to Pro โปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงเทรดเดอร์มือใหม่ ให้เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ความลับโซนทำเงิน กลยุทธ์เทรดแบบเซียน พร้อมหลักสูตร บี พี เอ็ม เครื่องมือเฉพาะแบบฉบับ Bravo ที่จะทำให้คุณมองเห็นเป้าหมายการทำเงิน และทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริง สัมผัสประสบการณ์การเทรดจริงไปพร้อมกันกับเทรดเดอร์มืออาชีพ เริ่มเทรด หนึ่ง กันยายน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ เพื่อก้าวสู่ความเป็นมือโปร
อันนี้มาเริ่มที่ Time Frame Day เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งเนาะสำหรับแวมนะคะ Time Frame Day นะคะ เมื่อวานนี้จะเห็นว่าราคาเนี่ยปิดเป็นสีเขียวชุดนี้นะคะ ตรงนี้ อืม นี่นะคะ ราคานะคะยังไม่สามารถทำ high ชนะ high ของวันก่อนหน้าได้ก็จริง แต่ว่าปิดเขียวนะคะ เนื้อเทียนเนี่ยปิดเขียวแล้วก็ยก low ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็บ่งบอกว่าแรงซื้อยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดนะคะ ถ้าเกิดเราดูเทรนเนี่ยจะเห็นว่าเทรนของ day เนี่ยเป็นเทรนขาลงนะคะ ซึ่งเป็นขาลงที่เริ่มเสียเทรนแล้วนะคะ เพราะว่าราคาทำ high ชนะ high ที่ส่งมาทำ low ได้เนาะ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยอาจจะม้วนมาเป็นมาใช้เป็น คิว เอ็ม ได้นะคะ แต่ดูจากแรงซื้อตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ย่อเร็วๆนี้ หรืออาจจะย่อแค่เล็กน้อยแล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้เช่นเดียวกัน มีโอกาสเกิดได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราดูโซนนะ โซนที่ตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ยมาติดอยู่ก็คือจะเป็น supply ชุดนี้ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะคะ อืม อันนี้ก็คือ supply zone ทีนี้นะคะ มาดูกันที่ สี่ ชั่วโมงกันบ้าง สี่ ชั่วโมงเนี่ยราคาทุกคนจะเห็นว่าโหขึ้นแบบ strong มากๆ ขึ้นสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้แทบไม่เสียทรงไม่เสียเทรนด์ใดๆเลยนะคะ บีบตัวพยายามที่จะขึ้นต่อตลอดเวลาเนาะทำให้ตรงนี้นะคะ หน้าเทรด buy เนี่ยได้เปรียบนะสำหรับ ดี อี นะคะ หน้าเทรด buy ได้เปรียบ แล้วก็ราคานะคะ ตอนนี้เท่าที่เราเห็นเนาะ ก็คือจะพยายามที่จะบีบตัวนะคะ พักตัวบีบตัวขึ้นมานี่มีโอกาส สอง แบบเนาะ บีบตัวแล้วก็ขึ้นต่อตามเทรนด์เดิมนะคะ กับลง ซึ่งตอนนี้มองว่าหน้าเทรด buy ได้เปรียบเนี่ย เราหาจังหวะ buy เนี่ยจะปลอดภัยที่สุด สำหรับ สี่ ชั่วโมงจุดที่เห็นนะคะ หลักๆเลยก็จะมีเป็น demand ข้างล่างนี้เลยนะ เป็น demand ข้างล่างนะคะ อืม ซึ่งตรงนี้อยู่แถวบริเวณ หนึ่งแปดห้าสองห้า นะคะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าลงมาน่าสนใจมากๆเนาะเป็น demand ที่มีความแข็งแรงของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วน supply เนี่ยจริงๆก็ติดอยู่แถวๆบริเวณเดียวกันกับของ Time Frame Day นั่นแหละนะคะ แล้วก็ supply ถัดไปที่เห็นอยู่ไกลๆที่รอเขาอยู่นะ ก็คือแถวๆนี้ ตรงนี้เป็น supply ของ สี่ ชั่วโมงนะคะ นี่มี หนึ่งแปดแปดห้าศูนย์ อ่ะแถวนี้ก็มองว่าราคามีโอกาสขึ้นมาแล้วก็มาย่อแถวๆนี้นะคะ มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้าง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นมาเช่นกัน ก่อนหน้านี้เขาเหมือนจะตีลงมาเนาะ แต่สุดท้ายนะคะ ล่าสุดเนี่ยเขายก low ยก high กลับขึ้นไปตีขึ้นอีกครั้งนะ ก็คือยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะคะ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะจะมีโซนนะคะ demand ที่เขาสร้างไว้หลายจุดทีเดียว ก็มีจุดนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีแนวรับ อ่าแบบมองยังไงเป็นแนวรับนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าแนวรับก็คือจุดที่ราคาเนี่ยไม่หลุดนะคะ มาเด้งไม่หลุดเกิน สาม ครั้งเนี่ยโหเนี่ยบอกเลยว่าหลายครั้งมากๆ แปลว่าตรงนี้มีแนวรับที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อีก pattern หนึ่งที่เห็นก็คือเป็น คิว เอ็ม buy นี่นะคะ ราคามีโอกาสมาย่อใช้ คิว เอ็ม buy แล้วก็ขึ้นต่อแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคายังไม่ได้ม้วนแบบชัดเจนเนาะ ถ้าราคาม้วนเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองใช้กลาง Fibo นะคะว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก อยู่บริเวณไหน แต่มองว่านะคะแบบมองว่าเขาน่าจะมาใช้แถวๆบริเวณนี้แหละไม่ทิ้งกันนะคะ ถึงราคาจะขึ้นไปอาจจะไม่ได้ถ้าไม่ได้ขึ้นไปเลยนะ ก็อาจจะมาม้วนใช้แถวๆนี้แหละนะคะแถวๆราคา หนึ่งแปดหก อ่าทำตีให้เป็น สี่ห้า นะคะ สี่ห้า จนแถวๆสองห้า เนี่ย พิจารณา buy ได้นะคะ ถ้าเกิดเขาลงมานะ แต่ถ้าเกิดเขาแบบขึ้นไปเลยนะคะ ขึ้นไปเลยแบบชนะสร้าง demand ใหม่แบบนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะมาย่อใช้แค่ demand ใหม่แล้วก็ขึ้นต่อนะคะ จุดนี้ถ้าจะ buy ได้อย่างสวยงามก็คือรอให้เขายืน หนึ่งแปดเจ็ดร้อย นะ ทุกคนเห็นเนาะ ถ้าเขายังยืนไม่ได้นะคะ เนี่ยจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามที่จะขึ้นมาใช้นะ แล้วก็ยืนไม่ได้นะคะ ถ้ายืนไม่ได้ก็มีโอกาสย่อมาตรงนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็จุดถัดไปก็จะเป็น ถ้าเป็นจุดหลักๆนะคะ ก็จะเป็นจุดข้างล่างเลยของ สี่ ชั่วโมง สำหรับจุดนี้นะคะที่เป็นของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย แนะนำว่านะคะ เนื่องจากโซนไม่ได้แข็งแรงมากเนี่ย อาจจะใช้เทคนิคการ confirm เทรดสั้นนะคะ เช่น scalping หรือสับไปไส้แถวๆนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เรามารอภาพ คิว เอ็ม buy อย่างเช่น เอ็ม สิบห้า นะคะ เนี่ย เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ได้นะคะ แต่ถ้า เอ็ม ห้า เนี่ยต้องมอนิเตอร์นิดนึงนะ แนะนำให้เป็น เอ็ม สิบห้า นะคะ เอ็ม สามสิบ เนี่ยมารอภาพนี้ได้ เพราะตรงนี้เป็นโซนของ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง เนาะอ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ ดี อี แล้วก็ถ้าเกิด sell นะคะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะ sell ตรงนี้ใกล้ supply แล้วนะคะ เราก็รอภาพการ confirm เนื่องจากว่าเทรนเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาลง เอ้ย เทรนขาขึ้นนะคะ เราจะ sell ส่วนเทรนเนี่ย ฉะนั้นเราต้องรอ confirming ก็คือภาพของ คิว เอ็ม นั่นเอง เนาะ รอประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ดี อี ทีนี้เราไปดู ยู เอส ร้อยกันบ้างนะคะ ยู เอส ร้อยเนี่ย โอ้โห time frame day นะคะ คล้ายๆกันนะคะ ทรงคล้ายๆกันก่อนหน้านี้ของ ยู เอส ร้อยเขาก็เป็นเทรนขาลงมาเนาะ ทีนี้นะคะเขามีแรงซื้อขึ้นมาทำ high ชนะ high ก่อนหน้าเนี่ย มีโอกาสที่จะม้วนมาเป็น คิว เอ็ม buy ได้ ซึ่ง ยู เอส ร้อยเนี่ย ถ้าเกิดเขาม้วนมานะคะ ตอนนี้ คิว เอ็ม buy เขาจะอยู่ข้างล่างเลย ค่อนข้างไกล และระหว่างทางเนี่ยก็จะมี demand ดักไว้ตลอดทางเลย ซึ่งเป็น demand ของ time frame ใหญ่นะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะมาเด้งตรงนี้ก่อน นี่เนาะ แล้วตอนนี้จุดที่ราคามาติดอยู่นะคะ ก็จะเป็น demand ของ time frame day ตัวเล็กๆนี้นะคะ ซึ่งมีแรงซื้อเหมือนกันนะ จะเห็นว่ามาแล้วก็เด้งมาแล้วก็เด้งนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ ล่าสุดเนี่ย ยู เอส ร้อยนี่จะปิดต่างจาก ดี อี นะคะ เนี่ยแท่งนี้ก็คือแท่งแดง เขาปิดแดงนะคะ คือแรงซื้อหลังจากที่ราคามาเด้ง demand นี้เนี่ย ทุกคนลองสังเกตดีๆนะ แรงซื้อมีมานะคะ แต่ยังไม่สามารถชนะ high นี้ได้นะคะ แล้วก็มีแรงขายทุบกลับมาอีก ฉะนั้นถ้าตรงนี้เอาไม่อยู่นะคะ โซนนี้เอาไม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะลงมาหาโซนถัดไปเนาะ ก่อนที่จะลงมาหา คิว เอ็ม ได้ต่อไปนะคะสำหรับ ยู เอส ร้อย อันนี้ก็คือประมาณนี้ แล้วก็จุดที่ยัง control ราคาอยู่นะคะ ก็คือเป็น supply ตัวนี้ของ day นั่นเอง กดให้ราคาเนี่ยลง มาดู สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะคะ สี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้เขาก็เป็นเทรนขาขึ้นมานะ แต่ล่าสุดทุกคนล่าสุดเนี่ยราคาเริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่จะมีการตีลงมาได้นะคะ อืม แต่ทุกคนจะเห็นว่าเขาเนี่ยยังคงติดอยู่ที่ demand time frame ใหญ่ และโซนนี้ยังไม่ยังไม่ทะลุนะคะ ฉะนั้นการที่จะมา sell แถวๆนี้อันตราย ถ้าเราต้องการที่จะ sell นะคะ เราจะรอให้ราคาเนี่ยหลุดก่อน และสร้าง supply ตรงนี้เราจะได้ sell สั้นๆ ลงไปหาข้างล่างนะคะทุกคน โอเคนะ สี่ชั่วโมงเนี่ยเริ่มนะคะ ใช้คำว่าเริ่มเป็นขาลงนะคะ แต่ว่ายังติด demand ของ time frame day นะ อันนี้ก็เลยยังแบบไม่แนะนำให้ sell แบบชัดเจนนะคะ ทีนี้มาดู หนึ่งชั่วโมงกันบ้างสี่ชั่วโมงนี้น่าจะไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะคะ อาจจะมี supply ตรงนี้ นี่มี supply ตรงนี้สำหรับสี่ชั่วโมง โอเค ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ demand ก็คือซ้อนอยู่กับของ day นี่แหละ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ราคาพักตัว sideway ออกข้างนะ บีบตัวออกข้างมาหลายแท่งแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เทรนเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาเหมือนจะตีขึ้นมาเนาะ แล้วก็เสียเทรนลงมานะคะ ฉะนั้นตรงนี้อย่างที่แวมบอกเลย ถ้าจะเอาแบบสวยงามปลอดภัยเลยนะ อยากจะให้เขาเนี่ยชนะทะลุไปอย่างนี้เลย นี่เราก็จะเด้ง sell กันนะคะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะกลายเป็นขาลงเหมือนกับของสี่ชั่วโมง ตรงนี้เราก็จะสามารถ sell ได้ ซึ่งระยะในการ sell เนี่ยค่อนข้างกว้างลงมา แต่ถ้าเกิดตรงนี้นะคะ ราคาไม่หลุดจริงๆ เรา buy ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ยังมี demand control อยู่นะ นี่ โดยการ buy เหมือนเดิมเลยค่ะ ง่ายมาก รอนะคะ รอ คิว เอ็ม เช่นเดียวกันนะคะ รอ confirming เนาะในการ buy ตรงนี้ อย่าลืมนะ ราคายังไม่หลุด demand นะคะ ถ้าเกิดมีภาพนี้ขึ้นมาก็คือราคาอาจจะเหมือนทำ low ต่ำลงแต่สุดท้ายมีแรงซื้อชนะขึ้นมาได้ เราก็จะรอ buy ด้วย คิว เอ็ม ขึ้นไปนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมี supply ของ หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ด้วย การที่จะ sell ตรงนี้นะคะ supply ตรง สี่ ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้สิ่งที่ส่งราคาขึ้นมา ถ้าเกิดเขาขึ้นมาได้ก็คือ demand ใหญ่ demand ของ time frame day ฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เราต้องรอ confirm เช่นเดียวกันในการที่จะ sell ทุกคนถ้าเกิดใครดูบ่อยๆนะจะเริ่มรู้แล้วนะคะ ว่าจุดไหนเราควรรอ confirm จุดไหนเราสามารถที่จะพิจารณาเข้าได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับ ยู เอส ร้อยนะคะ ตรงนี้จุดที่น่าสนใจก็จะมีราคานัยยะนะคะ หนึ่งเก้าแปดร้อย โอเค อืม ฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าตรงเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าของ ยู เอส ร้อยเนี่ยจะค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะ sell มี สอง แบบก็คือแบบแรกขึ้นมาหา supply ข้างบนนะคะ รอ confirm ด้วย และแบบที่ สอง ราคาไม่มีแรงซื้อทะลุลงไปเลย เราก็จะมาเด้ง sell กันสำหรับการ buy นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ใน demand ถ้ามีการ confirm แถวๆนี้ buy ได้นะคะ ประมาณนี้เลย อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนถ้าเกิดใครแบบยังไม่ค่อย get หรืออะไรก็ตามนะ ค่อยๆดูไปทุกวัน ค่อยๆจดไปนะคะ แล้วก็สามารถดูซ้ำดูย้อนได้เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตแผนกันใหม่ สวัสดีค่ะ
การเทรดของคุณในหนึ่งเดือนนี้จะต้องเปลี่ยนไป One Month to Pro โปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงเทรดเดอร์มือใหม่ ให้เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ความลับโซนทำเงิน กลยุทธ์เทรดแบบเซียน พร้อมหลักสูตร บี พี เอ็ม เครื่องมือเฉพาะแบบฉบับ Bravo ที่จะทำให้คุณมองเห็นเป้าหมายการทำเงิน และทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริง สัมผัสประสบการณ์การเทรดจริงไปพร้อมกันกับเทรดเดอร์มืออาชีพ เริ่มเทรด หนึ่ง กันยายน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ เพื่อก้าวสู่ความเป็นมือโปร